เจ้าคณะจังหวัดยะลาเจ้าวาดวัดเวฬุวัน นะครับ ครับ ขอ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาทิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังส
ปมาสถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขา
ปริตังพรูธมังคลัง
ขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ ก็ยังใหม่เริ่มต้นใหม่ๆ เราท่านทั้งหลายทุกคน กำลังมุ่งหวังตั้งใจปรารถนาจะได้สิ่งที่ประเสริฐ จากกิจกรรมวันปีใหม่ ก็ได้นิมนต์พระสงฆ์ จากอารามต่างๆมาประกอบกิจกรรมสำคัญในวันปีใหม่ ก็ได้อาราธนาให้อาตมาภาพ
ที่ผ่านมานั้น ผมและ คณะข้าราชการทั้งฝ่ายพลเรือนตำรวจทหารตลอดจนองค์กรปกครองท้องถิ่น ได้ร่วมกับ พี่น้องประชาชนนะครับในเขตเทศบาลนครยะลาและก็ในจังหวัดยะลาของเรานั้น ได้ร่วมกันพัฒนาและแก้ไขปัญหาต่างๆ
เจ้าคณะจังหวัดยะลาเจ้าวาดวัดเวฬุวัน จะได้นั่งรถประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้กับ ท่านสาธุชนทุกท่านรอบ ทำความดีครับ สองฝั่งนะครับ ให้ ทุกท่านคุณท่านพระศรีสุธรรมเมธี แล้วก็พระเดชพระคุณท่านพระภาวนาวิสุทธิคุณครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับพระสงฆ์ที่จะออกรับบิณฑบาตเพื่อ ความสวยงามด้วยที่มีให้แก่กันและกันนะครับ ในช่วงวันสองวันเราอาจจะไม่สบายใจเอ๊ะจะมีอุปสรรคหรือไม่เมื่อคืนฝนฟ้าก็ยังตกภารกิจเช้าวันนี้แล้วหลายๆท่าน ก็จะเดินสายทำบุญ ครับพระสงฆ์จะได้ออกรับบิณฑบาตเป็นเป็นชุดนะครับมีเจ้าหน้าที่จัดพระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตเป็นชุดเป็นชุด
เสร็จเรียบร้อยแล้วยังไม่ได้รับ วี ซี ดี นะครับ ขอเชิญรับ วี ซี ดี ได้เลยนะครับที่ด้านหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรับ วี ซี ดี ได้เลยนะครับที่ ด้านหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ ด้านหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์นะครับ
เล็กครับ
พยายามพยายาม ครับกวางเจาอันนี้กวางเจา